นายไพรวัลย์ วรรณบุตรหรือแพรรี่ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังให้ความเห็นถึงข้อกังวลของสังคมกรณีสว.โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีภายหลังผลการเลือกตั้งออกมาว่าพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลว่าเห็นด้วยกับที่คนส่วนใหญ่พูดกันเขาอยากเห็นการทำหน้าที่ของวุฒิสภาที่ควรเป็นหน้าที่เพื่อสนับสนุนกลไกของระบอบประชาธิปไตยแต่จากการฟังการให้สัมภาษณ์ของสวหลายคนไม่ค่อยมีท่าทีให้เกียรติคนที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกเข้าไปรู้สึกว่ามั่นใจในอำนาจของตัวเองในการโหวตเลือกนายกใช้ทัศนคติส่วนตัวเช่นการตั้งคำถามว่าคะแนนเสียงมาเยอะไม่ใช่ว่าจะมีคุณภาพแพรรี่กล่าวว่าเชื่อว่าลึกๆแล้วสวรู้ว่ากระแสคนส่วนใหญ่เป็นอย่างไรนาทีนี้สังคมมีแนวโน้มชื่นชอบนักการเมืองหรือนโยบายพรรคไหนมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใจและมองว่าสวควรทำหน้าที่แม้คนที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกจะไม่ใช่คนที่ตนเองชอบเมื่อถามว่ามองเรื่องนี้จะเป็นเงื่อนไขนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองหรือไม่แพรรี่กล่าวว่าคิดว่าเรื่องนี้ต้องคิดให้หนักว่าเรื่องเหล่านี้จะนำไปสู่วิกฤตเพราะคะแนนเสียงเลือกตั้งคือฉันทามติของประชาชนว่าต้องการนักการเมืองแบบนี้พรรคที่มีนโยบายแบบนี้ดังนั้นหากมีการแทงสวนมติประชาชนทำให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือให้ประเทศไม่สามารถเดินหน้าได้จะสร้างความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นควรให้กลไกการเมืองทำหน้าที่ของมัน ยังไม่ทันได้จัดตั้งรัฐบาลเลยให้เขาได้จัดตั้งรัฐบาลก่อนไหมให้เขาได้ทำงานก่อนไหมค่อยว่ากันเหมือนที่คนส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าฉันก็รอมา8ปีแล้วฉันก็รอให้แล้วไงเมื่อถามว่าคิดอย่างไรกับกระแสโซเชียลของพรรคก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้ถูกมองว่าอาจไม่สามารถนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นคะแนนจริงได้แพรรี่ระบุว่าก่อนหน้านี้ก็ดูถูกว่าพรรคจะได้คะแนนเสียงแค่ในโซเชียลเท่านั้นเป็นนายกโซเชียลวันนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าโลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์แทบจะเป็นโลกเดียวกันความเห็นของคนในโลกออนไลน์คือความเห็นของคนที่อยู่ในชีวิตจริงคือเสียงอันเดียวกันดังนั้นต้องยอมรับว่าคนที่ชื่นชอบและสนับสนุนไม่ใช่แค่เสียงของชาวเน็ตคนหนึ่งแต่คือเสียงของพลเมืองคนหนึ่งของประเทศนี้ไม่ว่าจะอยู่ในโลกออนไลน์หรือออฟไลน์ถ้าเขาตั้ง IO จริงทำไมถึงได้คะแนนเสียงมากขนาดนี้กว่า 14 ล้านเสียงแพรรี่ยังยกคำสอนทางพระพุทธศาสนาถึงสวว่าผู้ใหญ่ควรยึดหลักพรหมวิหารธรรมอยู่ในครรลองคลองธรรมยึดหลักความถูกต้องตามหลักการอายุท่านก็อายุมากแล้วทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่และในหลักพรหมวิหารธรรมต้องมีเมตตากรุณาให้เยอะๆมองให้เห็นโลกความจริงบ้างอย่าสวดมนต์เยอะออกมาอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างอาจจะเห็นอะไรมากขึ้นบางทีอาจภาวนาเยอะไปหน่อยหลับหูหลับตาอย่าอุเบกขาเยอะหลายท่านอุเบกขาเยอะเหลือเกินนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกคืนไม่ไหวมาอยู่ในโลกชีวิตจริงอ่านคอมเมนต์อ่านความเห็นคนในบ้านในเมืองบ้างจะช่วยเป็นดุลยพินิจท่านในการตัดสินใจก่อนที่ท่านจะโหวต
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ